อารมณ์ร่วมไปหมดแล้วนะครับ อ่าครับทำท่าจะหายใจยาวครับ
อ้าว
อ้าวยังไงครับเจ็บแขนครับฟ้องกรรมการว่าเจ็บแขนครับนับเลยครับ
ซุปเปอร์มวยหรือว่าพลังพลศิษย์นายกสมชาตินะครับมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนมุมน้ำเงินนะครับเอลบาคารีโมฮัมเหม็ดมาจากโมร็อกโกครับ
เครื่องร้อนชาเลยครับโอ้ยมาแบบเซปักตะก้อเลยครับกระโดดฟาด ลูกประหลาดประหลาดมาแล้วครับนั่นแหละครับต้องระวังนะครับ
มาแบบเดาตำราเปิดตำรารับไม่ทันเลยครับเอลบาคารีโมฮัมเหม็ดดูครับ
ตรงนี้ ต้องเป็นมวยนะครับไม่เป็นมวยไม่ได้ครับมั่วแล้วครับอ้าว
มาตั้งนานแล้ว
อ้าวครับ เปลืองกำลังครับออกอาวุธแบบไม่โดนคู่ต่อสู้นี่จะเปลืองกำลังนะครับ อ้าวเชิญชวนเชิญชวนนี่ไงนี่ไงเชิญชวนเชิญชวนเชิญชวนใช่ไหมขอมาจัดไปครับเชิญชวนดีนัก จัดให้เต็มเต็ม ของฝากจากคอนบุรีจัดให้เต็มเต็ม
โอ้โหไปไปไปมาครับตอนนี้ครับ
เวลานั้นยังหยุดอยู่ครับไม่เป็นไรครับ แม่เขาได้พักได้ฟื้นไม่เป็นไรครับไปกวักมาเชิญไป เรียกมาเรียกร้องแม่มีกวนอารมณ์มีกวนอารมณ์ครับ
อ่ะออกขวาไปครับเอบาคารีโมฮัมหมัดไต่หลุดครับลูกนี้พลังพลอ่ะแล้วดูครับ
อย่างเดียวครับให้ออกอาวุธด้วย แม่ บัคคารี
ใช้ถีบยันเลยครับตอนนี้พลังพลครับถีบไปที่หน้าขา นานาก็จะออกซ้ายสักทีหนึ่งครับพลังพล
แฟนๆในเวทีนี้มีอารมณ์ร่วมไปหมดแล้วนะครับ อ่าครับทำท่าจะหายใจยาวครับ
อ้าว
อ้าวยังไงครับเจ็บแขนครับฟ้องกรรมการว่าเจ็บแขนครับนับเลยครับ แขนด้านขวาครับ แขนด้านขวาห้อยซะแล้วครับ โอ้ไม่ไหวนับครบสิบไปเลยครับ
ชมภาพช้าครับ
นี่ครับลูกผสมนะครับนี่ครับการยกบังนี่เป็นการป้องกันตัวครับ ไม่ต้องตกใจครับแม่มีอารมณ์กวนๆขอมาจัดให้เลยครับนี่ครับภาพช้านี่ครับขอมาจัดให้เลยครับ ถีบลำตัว โดนดอกไหนครับแม่
ชี้ไปที่หมัดนะครับ น่าจะประมาณนะครับประมาณแขนประมาณข้อมือครับบอกไม่ไหวครับเจ็บครับ
โดนสะสมไปเยอะนะครับ ไม่ไหวครับลาแล้วแก้วตาครับนับครบสิบไปเลยครับรวบไปหมดแล้วนะครับ อ่าครับทำท่าจะหายใจยาวครับ อ้าวยังไงครับเจ็บแขนครับฟ้องกรรมการว่าเจ็บแขนครับนับเลยครับ แขนด้านขวาครับ แขนด้านขวาห้อยซะแล้วครับ โอ้ไม่ไหวนับครบสิบไปเลยครับ
ชมภาพช้าครับ
นี่ครับลูกผสมนะครับนี่ครับการยกบังนี่เป็นการป้องกันตัวครับ ไม่ต้องตกใจครับแม่มีอารมณ์กวนๆขอมาจัดให้เลยครับนี่ครับภาพช้านี่ครับขอมาจัดให้เลยครับ ถีบลำตัว โดนดอกไหนครับแม่
ชี้ไปที่หมัดนะครับ น่าจะประมาณนะครับประมาณแขนประมาณข้อมือครับบอกไม่ไหวครับเจ็บครับ
โดนสะสมไปเยอะนะครับ ไม่ไหวครับลาแล้วแก้วตาครับนับครบ